เพิ่มความมั่นใจในการเปลี่ยนเลน สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้ พาสาวสวยนะครับ มือใหม่หัดขับเพิ่งได้ป้ายแดงมานะครับ มาเรียนขับรถยังขับรถไม่คล่อง เพิ่งได้ใบขับขี่มาสดๆร้อนๆรถก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เนี่ยยังมีถุงอยู่เลยนะครับ CX 30 Mazda CX 30คันเบิ่มๆกับสาวน้อยตัวเล็กๆผอมๆน่ารักน่ารักผอมไหม
ผอมมาก
ผอมครับผอมนะครับ นะครับ ก็มาเรียนขับรถนะครับ วันนี้ <coughs> ไปเรียน พาวนเพิ่ม basic นะครับ ให้คุ้นกับชินกับรถ พาวนขึ้นห้างและถอยข้อสอบ แต่เผอิญอีกเช่นเคยครับ ไม่ได้ถ่ายมา เพราะว่านักเรียนยังไม่คล่อง ผมก็จะไม่ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่เอาคลิปตัวเอง แต่นักเรียนไม่ได้อะไร ผมก็ไม่เอานะ ผมจะให้นักเรียนได้ก่อนนะครับ พอนักเรียนได้แล้ว แต่ว่ามันก็ค่ำแล้วนะครับ เราก็จะขับรถกลับบ้านกัน ก็ขออนุญาตถ่ายตอนนี้นะครับถ่ายตอนนี้นักเรียนขับรถนะครับ นักเรียนโอเคไหมครับ
โอเคมากค่ะ
ผมสอนโอเคไหม
สอนดีมากค่ะ
สอนดีมากนะครับ
ใจเย็นมากค่ะถึงจะโดนตีบ้างก็โอเคค่ะ
ใจเย็น <laughs> มีโดนตีด้วยเหรอ มีโดนตีด้วยนะ
<laughs> ต้องมีโดนดุบ้างค่ะ
ใครดื้อต้องโดนตีนะครับ
โดนดุจะได้เก่งค่ะ
ครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ดูการขับรถถนนใหญ่นะครับ เพิ่มความกล้านะครับ มือใหม่เนี่ย ขาดความกล้า นะครับเท้ามารอที่เบรกนะครับ ขาดความกล้านะ ไม่กล้าออกถนนใหญ่ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์ กลัวทุกอย่าง กลัวรถจะไปชน กลัวจะเบรกไม่ทันนะครับ ลองหา คุณครู ลองหาพ่อแม่ ลองหา พี่ป้าน้าอามานั่งเป็นเพื่อนแล้วขับออกไป แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้คุณครูนะครับลองเลือกดูกัน ชอบครูคนไหนถนัดครูไหน ไปสมัครเรียนกับเขานะครับ แต่ถ้าชอบแบบผมสไตล์แบบผมใจเย็นๆนิ่งๆนะครับ มีเทคนิคดีๆ มาให้ผมสอนให้นะครับผมทีนี้ไปดูกันครับว่านักเรียนมือใหม่จะทำได้ไหม ไปดูกันครับ ขออนุญาตต้องเลื่อน
ตรงยาวๆค่ะ
ตรงๆยาวๆมาครับผมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรา พานักเรียนออกถนนใหญ่นะ ตอนนี้ก็กำลังขับกลับบ้านเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆขับฝึกขับรถเนี่ย เริ่มแรกนี่วิธีจับพวงมาลัยนะครับ สังเกตเห็นไหมน้องก็จับพวงมาลัยนะครับ เขาจะจับฝั่งตรงข้ามกันนะ มือหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งมือหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ สังเกตนะ มือน้องจับ พวงมาลัยยังไงนะครับ มือซ้ายจับฝั่งซ้ายมือขวาจับฝั่งขวาฝั่งตรงข้ามกันนะ นิ่งๆครับ แล้วเวลามองด้านหน้านะครับ จับความรู้สึกเรากับคันข้างหน้า ถ้าเริ่มใกล้ยกเท้านะครับ มารอที่เบรก แล้วสังเกตนะครับ ออกซ้ายออกขวาได้ไหมนะครับ วิ่งตรงมาก่อนครับ ออกขวาได้ไหมครับ ครับ
วิ่งเร็ว
ถ้าไม่ได้ก็รอก่อน วิ่งตรงมาก่อนครับ วิ่งตรงมาก่อนนิ่งๆ ออกขวาไม่ได้แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายครับเราออกซ้ายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ใช่ไหม เราวิ่งตรงมาก่อนครับ อือฮึ ทีนี้ หลังรถตู้สี ไม่ทันครับไม่ทัน
ไม่ค่ะ
ไม่ทันครับ วิ่งตามไปก่อนครับ วิ่งตามมาก่อนนะ ตามมาก่อนครับยังไม่ได้ก็ตามมาก่อนครับ ตามมาก่อนครับเรื่อยๆถ้ายังไม่ได้ก็ตามมาก่อนเราจะไม่ผลีผลามนะครับ หลังคันดำนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวครับเติมคันเร่งครับเปิดไฟเลี้ยวครับเติมคันเร่งครับ เติมกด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 คันเร่งครับไม่ใช่กดเบรกกดคันเร่งครับ ไป
อันนี้คือเรียวค่ะ
<laughs> เรียวครับมือใหม่ครับ ไปครับวิ่งเลนนี้ตรงๆยาวๆเลยนะ
ค่ะ
ไปครับ พอได้ความเร็วที่ต้องการแล้วก็ยกคันเร่งครับฮะแล้ววิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เหลือบดูกระจกมองหลังครับว่ามีใครมาจี้ตูดไหม ถ้าไม่มีก็กลับมามองด้านหน้าเหมือนเดิมกระจกมองข้างกระจกมองหลัง ดูแป๊บเดียว1วิไม่เกิน2วิแล้วกลับมามองด้านหน้า
ค่ะ
โอเคครับ ด้านหน้าจะเป็นทางโค้งขึ้นสะพาน
อืม
จับพวงมาลัยตำแหน่งเดิมไม่ต้องปล่อยมือ
ค่ะ เหยียบเร่ง
ขึ้นสะพานเติมคันเร่งเอา
ค่ะ
ไป ข้อบอกก่อนเลยนะครับนักเรียนคนนี้ไม่ค่อยกล้ากดคันเร่งนะครับกลัวการเติมคันเร่งนะครับอันนี้ก็ต้องไปฝึกกันอีกทีนึงแต่บอกให้เพื่อนเข้าใจว่าการเติมคันเร่งไม่ได้น่ากลัวนะครับเท้ามาที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆครับออกซ้ายครับออกซ้ายครับ
อืม
ปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกปล่อยเบรก ตรงไปครับตามทางไปก่อน โอ้มีอุบัติเหตุด้วยนะ
อืม
อยู่ในเลนนะอยู่ในเลน
ค่ะ
โค้งตามทางนะครับอยู่ในเลน
<coughs>
โค้งตามทางมาครับ ตรงๆมาครับทีนี้เราจะเรียบเข้าฝั่งขวานะ
ค่ะ
วิ่งตรงๆมาก่อน วิ่งตรงๆมาก่อน อยู่ในเลนนะ
ค่ะ
โค้งตามทางมาก่อนอยู่ในเลนอยู่ในเลน
ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับดูกระจกมองข้างครับ ได้แล้วจี้
ได้ค่ะ
เติมจี้มาจี้มา
รถ
หนูไม่จี้ละลูก
ขาวแทรกอยู่ ขอโทษ
ร้อยเข้าไปก่อน
อืม
ต้องจี้มาแล้วล่ะ อยู่เลนนี้ตรงไปก่อน
ค่ะ
จี้ไปครับเขาชะลอ
อืม
จำไว้นะแบบนั้นเขาชะลอ
ค่ะ
โอเคแล้วตรงมาครับ เยี่ยมครับ มือใหม่เวลาขับรถนะครับเวลาขับรถมองกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมองแช่นะไม่มองข้างหน้าเวลามองกระจกมองข้างผมบอกนะครับว่าต้องมอง1วิไม่เกิน2วิแล้วกลับมามองด้านหน้าเป็นหลักนะครับเพราะว่ารถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเวลามองกระจกมองข้างมือมันก็จะเฉตามหน้าเรามันจะคุมไม่อยู่ไม่ตรงเลนดังนั้นจับพวงมาลัยเนี่ยเวลามองกระจกมองข้างแรกๆนี่ต้องเกร็งมือก่อนนะให้รถอยู่ในเลนไม่งั้นรถจะเฉไปชนเพื่อนๆเอานะครับ อยู่ในเลน วิ่งตรงๆนิ่งๆอยู่ในเลน แค่รักษาความระยะห่าง
ค่ะ
รักษาความเร็วไว้ ทีนี้ ดูขวาออกขวาได้ไหม
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปก่อนตรงไปก่อน ดูขวาที่ออกขวาได้ไหม
ยังค่ะมันเหมือนติดกระบะหน้าด้วย
เปิดไฟเลี้ยวขวาจี้มาช้าๆจี้มาช้าๆเติมเร่งตามเบาๆจี้มาช้าๆจี้มาโอ้ปิด ไม่ได้ครับปิดไปแล้ว
ไม่ได้อะ
หนูไม่เติมคันเร่งเหรอลูกหนูไม่เติมคันเร่ง
ค่ะมันไม่เร็วเหรอ
อ่ะดูขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ
ค่ะ
อ่ะจี้มาครับช้าๆได้ไหมคันสีขาวมาอย่าเพิ่งนะรอก่อน
ค่ะ ได้ค่ะหลังขาวได้เลย
อ่ะ จี้มาครับใช่ เข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวเวลาดูนะครับถ้าเขานิ่งๆหรือเคลื่อนที่มาช้าๆแบบ กระดึบกระดึบมาช้าๆ
ค่ะ
ไม่ขึ้นมาสักทีเปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งออกไปได้เลย
อืม อืม
เมื่อกี้รู้ว่าติดกระบะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องเติมเยอะเติมประมาณนึง
อืมอืม
ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์
ค่ะ
แต่แบบเมื่อกี้ออกได้นะแต่ว่าเรา
ออกได้
ออกมาช้าเกินไปมันเลยไม่ได้
ต้องเร่ง speed ให้เร็ว
ใช่ครับ โอเคตรงมาก่อนครับ เนี่ยถ้าแบบริ้วๆแบบสีส้มเนี่ยออกไม่ได้
อืม
แบบสีบอลเงินแบบเนี้ยริ้วๆเข้ามาแบบเนี้ยไม่ได้
อืม
วิ่งตรงไปก่อนถ้าอย่างเงี้ยได้เติมคันเร่งแล้วออกขวาไปครับเติม เติม เติม มา ตรงไป มีคนลืม โอเคยกเท้ามารอที่เบรก ทีนี้เราจะแซงขวานะวิ่งตรงมาก่อนนะ
อืม
วิ่งตรงมาก่อน ขึ้นมาตีเสมอแล้วเปิดไฟเลี้ยว เลยมาก่อนดูกระจกมองข้างเห็นหน้ารถหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เบี่ยงมา ได้ตรงไป วิ่งตรงมาเดี๋ยวเราจะเข้าเลนกลางด้านหน้าฝั่งซ้ายหลังรถขนกล้วย วิ่งตรงมาก่อนนะนิ่งๆนิ่งๆนะ ขึ้นมาตีเสมอแล้วค่อยเปิดไฟเลี้ยว ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถหรือยังดูด้านหน้าปั๊บ
เห็นแล้วค่ะ
เบี่ยงมาช้าๆพอเห็นแล้วกลับมาดูด้านหน้าเลย ได้เบี่ยงมาช้าๆ <laughs>
หายก็ปัดติด
อืม โอเคด้านหน้ามีรถฝั่งซ้ายมาใช่ไหม
นี่ค่ะ
ยังไงเขาก็ต้องเรียกมาเลนเรายกคันเร่งรอเบาๆเท้ามาเราที่เบรกอยู่ในเลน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 เบรกเบาๆปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรก
ค่ะ
ไหลมาช้าๆนิ่งๆตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆไม่ต้องเบรกขนาดนั้นครับคนสวย
เดี๋ยวเรา อืมอืม
เราแค่เบรกชะลอชะลอเขายังไม่กล้าเข้ามาหรอกเพราะเรามาเร็ว
ค่ะ
เราแค่เบรกชะลอไม่ต้องเบรกจนหยุดนิ่งเพราะถ้าเบรกหยุดนิ่งด้านหลังเขาจะชนตูดจำไม่ได้เหรอ
ทำได้ค่ะ
โอเคตรงไปก่อนนะ
ค่ะ ฝั่งนั้นรถติดมาก
โอ้โห ฝั่งขวารถติดมากเลยครับ ถ้าเราเข้าไปเขายกคันเร่งรอ อืม ปึ๊บก็ตามไปก่อนขวาออกไม่ได้ซ้ายออกไม่ได้
ก็อยู่เลนนี้ก่อน
ถูกต้อง ถ้าเลนขวามีไฟเบรก เลนกลางมีไฟเบรกเลนซ้ายมีไฟเบรกเราเบรกเลยครับแล้วก็ทิ้งระยะห่างนิดนึง
ค่ะ
อาจจะมีการชนกันมีการเกี่ยวกันเราจะไม่เข้าไปยุ่งเราจะไม่เข้าไปเป็นหนึ่งในนั้นทิ้งระยะห่างนิดนึงเลย แล้วก็ขับของเราไปเรื่อยๆถ้าไปไม่ได้ก็อยู่เลนนี้ไปเรื่อยๆยาวๆตามเข้าไปก่อน
ได้
อืม อ่ะวิ่งตรงไปเรื่อยๆตามไปก่อน เวลาเลี้ยงคันเร่งนะครับยกคันเร่งเบาๆ ให้มีความเร็วคงที่พอเรายกคันเร่งเนี่ยไม่ใช่ว่ายกแล้วให้มัน หมดเลยนะ
อืม
ดูยกเบาๆให้ความเร็วลดลงประมาณนึงแล้วก็เลี้ยงไว้เหมือนว่าสมมุติว่าเราวิ่งมาที่100ยกคันเร่งมาที่80เงี้ยแล้วก็เลี้ยงไว้ที่80
อืม
ดูว่าด้านหน้าคงที่ไหมถ้าคงที่แสดงว่าเขาก็วิ่ง80เหมือนเรา
อืม
เราก็แช่80ตามไปเรื่อยๆแต่ถ้ายังเร็วกว่าเขาแล้วก็ยกคันเร่งเพิ่มให้มันช้าลงกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยจับความรู้สึกให้มันระยะห่างเท่าเดิม
ค่ะ
อ่าฮะทีนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราแซงซ้ายได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ตรงไปก่อนตรงไปก่อนนะ
ค่ะ
เนี่ยมันมีรถด้านข้างอยู่ออกไม่ได้ถ้าออกไปแล้วก็จะไปคูดเขาวิ่งตรงมาก่อน
ค่ะ
อ่าฮะแต่ถ้าต้องการแซงก็ต้องเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเบี่ยงมาเลยครับจี้มาเบี่ยงมาโอเค ปึ๊บ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ มานิ่งๆก่อน อ่าฮะมานิ่งๆก่อน ไหลตามมาเรื่อยๆ ไหลตามมาเรื่อยๆเข้าไปใกล้หรือยังยกคันเร่งเบาๆ รักษาความเร็วไว้ถ้ายังเข้าก็ไปใกล้อีกเท้ามาเราที่เบรก
ค่ะ
อืม ออกขวาได้ไหม ออกขวาได้ไหม
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ก็ตามไปก่อนมี Fortuner มาให้เข้าไปก่อน แล้ววิ่งตรงไปก่อนตามไป ตามไปเรื่อยๆวิ่งตรงไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆแล้วก็เหลือบดูกระจกมองข้างแวบหนึ่งประมาณ1 วิแล้วกลับมามองด้านหน้า
ค่ะ
ดูกระจกมองข้างว่าออกได้ไหมถ้าออกไม่ได้ก็วิ่งตรงไปก่อน
วิ่งตรงไปก่อน
ดูด้านข้างที่อย่างนี้เขาช้าเขาแช่อย่างนี้เราออกได้
อืม
ระวังชะลอ ไหลตามมาช้าๆ วิ่งตามมาเรื่อยๆก่อน ออกได้ไหมถ้าออกไม่ได้ตามไปก่อน มองไกลๆมีไฟเบรกไหม ถ้ามีก็ระวังด้านหน้าพี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยว
ค่ะ
ให้เขาเข้า
ไม่ใหญ่ จะเสียบ
ไหลตามมาก่อนเขาไม่เข้าแล้วก็ไหลตามไปก่อน โอเค ชะลอนะชะลอเบรกเบรกครับเบรกเบรกเพราะด้านหน้ามีรถเสีย
อืม
ไหลตามมาก่อนไหลตามมาก่อนไหลตามมาก่อน โอเคไหลตามมาก่อน โอเคมีรถจอดเสียอยู่ทางฝั่งซ้าย ไหลตามมาก่อน <coughs> วิ่งตามมาก่อน ก็เหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม คันด้านหลังเขาชะลอไหมดูดีๆถ้าเขาไม่ชะลอแล้วก็วิ่งตรงไปก่อน
อืม
แล้วกลับมามองด้านหน้าดูแวบเดียวดูกระจกมองข้างดูแวบเดียว
ยังได้อยู่นะ
ถ้าได้ก็เติมคันเร่งแล้วออกขวาไปเติมคันเร่งตาม
ได้ละ ไม่ทัน
ยัง เปิดไฟเลี้ยวแล้วเติมคันเร่งตามออกขวาไปจี้ไปเติมด้วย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  ใช่ ค่อยๆคืนนะฮะ มาปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปอย่าเพิ่งเติมเยอะเพราะข้างหน้ามีรถอยู่ใช่เลี้ยงความเร็วไว้ก่อน ตรงไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เลย ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไป
เวลาเติมคันเร่งนะครับอยากให้เพื่อนๆจำไว้นะดูด้านหน้าก่อนว่ามีรถเยอะไหมถ้ามีรถเยอะก็อย่าเติมเยอะนะก็ค่อยเติมไปเพิ่มความเร็วขึ้นเพื่อให้เรามีแรงส่งนะเวลาออกมาก็ต้องเติมความเร็วเติมดีๆดูดีๆถ้ามีรถเยอะอย่าเติมเยอะถ้ามีโล่งๆก็ไปได้เลยนะครับ
รักษาระยะห่างทิ้งไว้ ใช่ ถ้ามีไฟเบรกก็ยกเท้ามารอแต่ถ้าเขาไฟ เบรกหายไปแล้วก็เติมคันเร่งตาม ตอนแรกอาจจะแค่ยกคันเร่งก็พอ
อืม
ดูพฤติกรรมเขา ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็นิ่งๆไว้ยกคันเร่งเบาๆ
ค่ะ
แล้วก็ไหลตามไปก่อน เหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาแป๊บนึงออกได้ไหม แล้วกลับมามองด้านหน้าถ้าได้ก็เตรียมตัวออก
เออ
ได้ไหม
ไม่ได้ละมันเร็วกว่า
ไม่ได้ก็รอ ไม่ได้ก็รอ อย่าเพิ่งเติมคำว่ารอ คำว่ารอ คำว่ารอเรือ รอก็ต้องรอ ไหลตามก็ไปก่อนทิ้งระยะห่างใช่
หลังคันนี้ได้นะ
เติมคันเร่งเติมคันเร่งแล้วออกขว
ใช่ นะฮะไป ประมาณนี้นะครับในการ สอนออกถนนใหญ่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสับสนตรงส่วนไหนไม่เข้าใจตรงส่วนไหนผมอธิบายตรงส่วนไหนไม่เข้าใจก็นะครับคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม พี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบไปกันได้กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย